สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรทำเซรั่มบำรุงผิวค่ะ สูตรนี้ก็ช่วยทำให้ใบหน้ากระจ่างใสยิ่งขึ้น ช่วยลดเลือนริ้วรอย ลดฝ้ากระจุดดำด้วยนะคะ เป็นสูตรที่ง่ายมากเลยค่ะทุกคน ส่วนขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือผงขมิ้นค่ะ ถ้าใครที่มีขมิ้นแบบสดๆก็ใช้เป็นขมิ้นสดก็ได้นะคะสำหรับขมิ้นเขาก็จะช่วยบำรุงผิวให้นุ่มนวลแล้วก็ขาวผ่องใสยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยรักษาสิวเสี้ยน สิวอุดตัน แล้วก็สิวผดด้วยนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลงด้วยค่ะ และเขาก็ยังมีสารที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยค่ะ ช่วยสมานแผลตามร่างกายให้หายเร็วยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และก็ยังมีฤทธิ์ที่ช่วยในการต่อต้านแล้วก็ฆ่าเชื้อราด้วยค่ะ สูตรนี้นะคะเราก็จะใช้ผงขมิ้นครึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือว่าแพ้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ก็ใช้เป็นเบบี้ออยล์น้ำมันมะกอก น้ำมันอัลมอนด์ น้ำมันงาแทนก็ได้นะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาก็จะช่วยป้องกันแสงแดด แล้วก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยทำให้ผิวใส ช่วยลดฝ้ากระจุดดำด้วยนะคะ
ก็ให้เราใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ
หรือถ้าใครที่ต้องการที่จะทำเก็บไว้เยอะก็เพิ่มปริมาณน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเข้าไปอีกได้ค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เรานำไปกรองเอาเฉพาะน้ำของเซรั่มค่ะ จะกรองด้วยผ้าขาวบางก็ได้นะคะ หรือถ้าใครที่ไม่สะดวกกรองก็รอจนเขาตกตะกอนก่อนค่ะ แล้วค่อยเอาเฉพาะน้ำของเซรั่มนะคะ หลังจากที่เรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นเซรั่มขมิ้นค่ะ จะใช้กระดาษทิชชู่ในการกรองก็ได้นะคะ ถ้าใครที่มีวิตามินซีจะเติมวิตามินซีลงไปด้วยก็ได้นะคะสำหรับสูตรนี้ก็เก็บไว้ตามอุณหภูมิห้อง หรือจะเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ค่ะสำหรับขั้นตอนที่การใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้ทาบำรุงผิวหน้าของเราช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ ก็ล้างหน้าทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ใช้สูตรนี้ทาบำรุงผิวหน้าของเราทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนเลยค่ะ ตื่นเช้ามาค่อยล้างออก หรือใครจะใช้สูตรนี้บำรุงผิวหน้าของเราช่วงตอนกลางวันก็ได้นะคะ จะใช้ทั้งช่วงก่อนนอนแล้วก็ช่วงตอนกลางวันก็ได้ค่ะ ก็ลองไปทดลองทำกันดูได้นะคะ ส่วนใครที่มีผิวที่บางหรือว่าแพ้ง่ายก็ควรที่จะทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ สูตรทุกสูตรต้องทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอจึงจะเห็นผลค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ